สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ อันนี้มาอัปเดตดอกลำโพงใหม่ครับ ใส่เข้าไปแล้ว แมวมา นี่ แมว <laughs> ดูมัน เออกวนแถวว่า หวานหวาน อืม นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว ด้านใน ดอกที่มาใหม่นะครับ สองดอก ดอก คอมสัน <laughs> เสียงแน่นกว่าเดิมครับ เสียงแน่นอัดได้เยอะกว่าเดิม เออ ถ่ายวิดีโออยู่ นี่ดอกไม้หมดใส่เข้าไปแล้ว เสียงแน่นกว่าเดิมนี่ เดี๋ยวต้องเอาไปลองข้างนอกมันจั่งสิรู้นะ อืมเด้ดอกลำโพง ขาด งานมาหัน <laughs> นี่ พันสองร้อยวัตต์ได้นี่ ดูดิล่ะ นี่ครับ พันสองร้อยวัตต์ ขาดว้อยว้อยเบียด หมดยกมาเบิ่ง ยกขึ้นมา ยกว่างเลย อืม ตัวนี้ใส่ได้ ตัวนี้ ใช้ได้ปกตินะครับ อืม มันยกตัวนั้นมาเบิ่ง อืม ดูกดดู มีเสียงด้วยครับ วอยเบียด ที เอ็กซ์ สามพันหก ครับ ขาดต้นในบ่หู <laughs> พอมาเปลี่ยนดอกลำโพงตัวนั้นใส่อะ ดอกลำโพงใส่ตู้นี้ปุ๊บ หูเลยว่า ดอกขาด ตัวนี้ใส่ได้ เดี๋ยว ยกตัวนี้ให้ดูครับ อืม อันนี้ใช้ได้ครับ อันนี้แม่เหล็ก ยี่สิบห้า มิลนะครับ หนา ยี่สิบห้า แบบเป็นแบบกด ดอก สิบแปด ขาดไปหนึ่ง เสียงกลางขาดไปหนึ่งดอกครับ นี่หนึ่งดอก อันนี้ถอดออกแล้ว เปลี่ยนไปแล้วนู่น เอาไว้อยู่นี่ครับ แล้วก็อันนี้ขาดไป สองหลอดครับ งานเมื่อกี้ขาดไปสองหลอด ตัวนี้ผมก็สั่งมาใหม่แล้ว ตัวนี้เป็นที่ขั้วครับ ขั้ว เดี๋ยวออกงานวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดครับ งานแต่ง เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ อันนี้ก็อัปเดต ต้มแล้วปะ เดี๋ยวดูในห้องครับ นี่ ก็ มีพัดลมที่พัง พัดลมขยายตัวนี้ครับ พัง ผมก็เปลี่ยนใหม่ สามสิบมิลลิแอม เห็นไหมเนาะ นี่สามสิบมิลลิแอม พัดลมพังไปตัวหนึ่งก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ volume เปลี่ยนเรียบร้อย หน้าตาประมาณนี้ ไฟ เดี๋ยวเสียบไฟให้ดูครับว่าสวยขนาดไหน นี่ครับ อันนี้ไฟยังยังไม่เปิดเครื่องนะครับ มันจะมีไฟขึ้นแบบนี้ เป็นยี่ห้อ ปั๊บ เวลาเราเปิด ไฟสวยครับ นี่ อย่าลืมเปิดสวิตช์ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วเปิดครั้งหนึ่งก็ได้ครับ เปิดให้ไฟมันเลี้ยงครับ สีมันจะได้ไม่แห้งนะครับ นี่ ปั๊บ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก